คือทุกคนเป็นอะไรครับ คือน้องตัวแค่นี้เนี่ยคอมเมนต์บูลลี่น้องกันเยอะมากเลย แล้ววันนี้เดี๋ยวพี่จะตอบกลับให้คอมเมนต์ว่าอะไรบ้าง
ยี่ไม่ทากันแดดเหรอคะ
พี่ไม่ทากันแดด ฟ้าใสฟังพี่นะ เนี่ยเขาเรียกว่าผิวสีน้ำผึ้งสวยแล้ว คนไทยก็เป็นสีผิวอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละ และพวกคอมเมนต์เหยียดสีผิวนะ เลิกได้แล้วสมัยเนี้ย mindset แบบเนี้ยมันไม่ควรมีแล้ว มันไม่เท่ มันไม่เฟี้ยว มันดูแบบคุณล้าหลังมากอะครับ
ต้องบอกเลยนะคะว่าทำเอาหนุ่มสไปร์ท SPD ถึงกับเดือดจนทนไม่ไหวเลยทีเดียว ถึงขั้นออกมาอัดคลิปพร้อมกับน้องฟ้าใส เด็กที่อยู่ในการดูแลของเจ้าตัว หลังจากที่มีชาวเน็ตบางส่วนค่ะ เข้ามาคอมเมนต์ในเชิงบูลลี่ วิพากษ์วิจารณ์ ในเรื่องของรูปร่างหน้าตาของน้องฟ้าใสกลางโซเชียลอยู่บ่อยๆ อย่างล่าสุดนะคะมีการทำคลิปคอนเทนต์สวมบทบาทในหนังเรื่องธี่หยด และน้องฟ้าใสค่ะสวมบทเป็นยี่ตัวละครในเรื่อง ซึ่งบางคนนะคะก็เข้ามาบูลลี่ อย่างเช่นในเรื่องสีผิวของน้อง และต้องบอกได้เลยนะคะว่าถ้าใครติดตามดูเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าเรื่องของการบูลลี่ไม่ใช่แค่ในคลิปนี้ แต่ว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์บูลลี่น้องเนี่ยมาหลายครั้งแล้วค่ะ โดยก็มีชาวเน็ตและแฟนคลับนะคะออกตัวปกป้องน้องฟ้าใสกันอย่างมากมายเลยทีเดียว ด้านหนุ่มสไปร์เองพอเห็นคอมเมนต์แนวนี้อยู่บ่อยๆค่ะ เจ้าตัวก็คือออกมาอัดคลิป ขอระบายความในใจพร้อมกับปลอบใจน้องฟ้าใสไปด้วยนะคะ โดยในคลิปนี้ค่ะน้องฟ้าใสก็ยังได้เผยความรู้สึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้น โดยน้องก็ยอมรับเลยนะคะว่าก็รู้สึกเสียใจ แต่ก็อย่างที่สไปร์ค่ะบอกว่าไม่ต้องไปสนใจคำพูดของคนอื่น เดี๋ยวยังไงนะคะ เราตามไปชมคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
คือทุกคนเป็นอะไรครับ คือน้องตัวแค่นี้เนี่ยคอมเมนต์บูลลี่น้องกันเยอะมากเลย แล้ววันนี้เดี๋ยวพี่จะตอบกลับให้คอมเมนต์ว่าอะไรบ้าง
ยี่ไม่ทากันแดดเหรอคะ
พี่ไม่ทากันแดด ฟ้าใสฟังพี่นะ เนี่ยเขาเรียกว่าผิวสีน้ำผึ้งสวยแล้ว คนไทยก็เป็นสีผิวอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละ และสีผิวอะไม่ได้เป็นตัวกำหนดอนาคตเราฟังพี่ไว้ อย่างเช่นนักร้องที่ชื่อดังระดับโลกอาริฮันน่าเขายังประสบความสำเร็จเลย ซึ่งบอกเลยว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จใช่ไหมมันอยู่ที่นี่ มันไม่เกี่ยวกับสีผิวครับ และพวกคอมเมนต์เหยียดสีผิวนะ เลิกได้แล้วสมัยเนี้ย mindset แบบเนี้ยมันไม่ควรมีแล้ว มันไม่เท่ มันไม่เฟี้ยว มันดูแบบคุณล้าหลังมากอะครับ บอกตามตรง แล้วคอมเมนต์ต่อไปว่าไงบ้าง
ยี่ฟันเหยินเหรอ
ยี่ฟันเหยินเหรอ นี่ ดูพี่แต่ก่อน เป็นไง เนี่ย บอกเลยว่าพี่ก็ฟันเหยินเหมือนกัน มันไม่มีใครออกเกิดมาแล้วฟันสวยหมดอ่ะ มันก็ต้องไปดัดฟัน แล้วผมบอกเลยว่าน้องตัวแค่นี้เนี่ยยังไม่ถึงมหนึ่งด้วยซ้ำหาเงินดัดฟันให้ตัวเองได้แล้ว แล้วน้องก็จะไปดัดฟันเร็วๆนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เห็นไหมล่ะว่ามันเปลี่ยนแปลงกันได้ แต่ก่อนพี่ก็ฟันเหยิน แต่พี่ก็ยังมาเป็นยูทูบเบอร์โนหนึ่งได้เลย ถึงแม้เราจะฟันเหยินใช่ไหม แต่เราก็ไม่ได้ไปว่าใครไม่ได้ไปทำร้ายใครถูกไหมล่ะฟ้าใสเสียใจไหมเนี่ย มีคนมาคอมเมนต์ว่าเรา
หนูเสียใจนิดหน่อยค่ะ แต่พี่สอนว่าให้อดทนไม่ต้องไปสนใจคอมเมนต์ค่ะ หนูก็จะตั้งใจทำงานดูแลแม่ตลอดไปค่ะ
นี่แหละครับ เด็กที่ควรได้รับคำชมนะ ไม่ใช่คำบูลลี่ ฝากด้วยครับ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ เรียกว่าหลายๆคนก็เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันอย่างมากมายเลยทีเดียว โดยน้องฟ้าใสเองนะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปนี้บอกว่าขอบคุณพี่ปรายมากๆเลยนะคะขณะที่แฟนสาวของสไปร์ทอย่างอุงเอิงเองค่ะ ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยเหมือนกัน ให้กำลังใจทั้งคู่เลยบอกว่าภูมิใจกับทั้งสองคน และนอกเหนือไปจากนี้ก็ยังมีคอมเมนต์จากบรรดาชาวเน็ตและก็แฟนๆค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกับน้องฟ้าใสด้วยนะคะ อย่างเช่นที่บอกว่าทุกคนมีความสวยที่แตกต่างกันค่ะ พี่ปรายเป็นพี่ที่แสนดีให้กับน้องถึงแม้ว่าจะไม่ใช่พี่แท้ๆ แต่ก็ปกป้องสุดหัวใจ พี่สุดหล่อคนนี้จะปกป้องน้องเอง มั่นใจที่เราเป็นเลยค่ะ จะมีคนบูลลี่หรือว่าด่ายังไง ไม่ต้องไปฟังคนที่ไม่หวังดีกับเรา สู้ๆนะคะ บางก็บอกว่าฟ้าใสอย่าไปฟังคอมเมนต์ทางลบมากเลยค่ะ หนูเก่งมากๆมาถึงตรงนี้นะ และอีกหลายๆคอมเมนต์ค่ะที่เป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอย่าไปฟังคนที่ไม่หวังดีกับเราคนเรานะคะมีความสวยที่แตกต่างกันไป และก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ฟ้าใสสู้ๆต่อไปนั่นเองละค่ะ